ทุกคน ผมเจอ map สนุกสนุกเล่นแล้ว เราไปเล่นกัน มันคือ map เอยูอันนี้เนี่ย ผมเคยเล่นแล้วแหละ คือแบบ แต่น่า ผมมี Star Gem อะ แล้วผมแบบ คิดว่าแบบ เขาเรียกอะไร Made in Heaven ทำไม่ได้แล้ว เพราะ White Snake bug อยู่ แต่ที่ไหน จี เอ็ม กำลังอ่า rework อยู่ครับ ก็คือ จี เอ็ม กำลัง เขาเรียกอะไรก็ กำลัง กำลังแบบ รีรีตัวละครมันอะ ให้แบบแปลกๆขึ้นให้แบบ ดีขึ้นอะเออเอาง่ายๆ เราจะมาดูกันครับ อ้าว White Snake หาย อะไรกันครับเนี่ย